VIPCARGO88 สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะคะ
วิธีง่ายๆในการขอเงินคืน VIPCARGO88 บางครั้งนะคะที่เราสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ไม่ว่าจะทาง taobao tmall หรือว่า 1688 นะคะเราสั่งซื้อของมาหนึ่งอย่างเราชำระเงินไป พัสดุจัดส่งมาถึงเรานะคะแต่พอเราเปิดพัสดุมาแล้วกลับพบว่าสินค้าที่เราสั่งไปนะคะไม่ตรงปกนะคะเราสั่งเป็นสีเหลืองแต่ของกลับมาเป็นสีม่วงนะคะแล้วเรานะคะต้องการเงินคืนหรือว่าต้องการสินค้าแบบที่เราสั่งเหมือนเดิมนะคะก็คือเสื้อสีเหลืองอยากทำยังไงนะคะวันนี้นะคะ VIPCARGO88 จะมาบอกค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ taobao นะคะ แล้วคลิกไปที่มุมบนนะคะตรงนั้นเลือกเป็นอันที่1นะคะจะหมายถึงรายการทั้งหมดของฉันนะคะให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะก็จะหมายถึงสถานะในการจัดส่งนะคะตรงนั้นนะคะจะหมายถึงกำลังจัดส่งนะคะถัดมานะคะจะหมายถึงอยู่ระหว่างทางจัดส่งนะคะ อันสุดท้ายนะคะจะหมายถึงว่าได้รับสินค้าแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของการเคลมสินค้านะคะให้เราเข้าไปอีกหน้าต่างหนึ่ง นี่นะคะก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะคะก็คือได้รับสินค้าแล้ว ถัดมานะคะจะเป็นรีวิวร้านค้านะคะก็อย่างเช่นขนส่งดีไหมการให้บริการของร้านค้าดีไหมประมาณนี้นะคะถัดมานะคะจะเป็นบริการหลังการขายถัดมาอีกนะคะก็จะเป็นการร้องเรียน และสุดท้ายก็จะเป็นการประกันการขนส่งนะคะแต่ว่าในกรณีนี้นะคะเราอยากจะเคลมสินค้าใช่ไหมคะก็ให้เราคลิกไปตรงที่คำว่าบริการหลังการขายพอเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ในช่องแรกนะคะจะหมายถึงการต้องการเงินคืนโดยไม่คืนสินค้านะคะช่องถัดมานะคะจะเป็นการต้องการเงินคืนโดยคืนสินค้าในกรณีนี้นะคะเราจะเลือกต้องการเงินคืนโดยไม่คืนสินค้านะคะเพราะว่าการคืนสินค้าไปประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากและอาจจะทำให้เสียค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นกว่าเดิมได้นะคะก็ให้เราคลิกไปที่ต้องการเงินคืนโดยไม่คืนสินค้า ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะก็ให้เราคลิกตามในรูปเลยนะคะก็คือคลิกอันแรกก็คือขอเงินคืนนะคะถัดมานะคะให้เราคลิกไปที่ช่องแรกตามรูปเลยนะคะจะแปลว่าไม่ได้รับสินค้านะคะและนั่นก็คือราคาเต็มของสินค้านะคะก็คือเราซื้อมาในราคา 59.95 หยวนนะคะและให้เรากรอกเหตุผลในการคืนสินค้านะคะว่าเรานั้นต้องการจะคืนสินค้าด้วยเหตุผลอะไรนะคะอย่างเช่นนะคะได้รับสินค้าไม่ตรงกับที่สั่งนะคะหรือว่าสินค้าเสียหายชำรุดนะคะแต่ก็ให้เรากรอกเป็นภาษาจีนนะคะลงไปนะคะแล้วก็ถัดมานะคะถ้าเรามีรูปถ่ายก็สามารถแนบลงไปได้ตามข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือการที่ทางร้านนั้นคุยเจรจากับเรานะคะ ว่าสรุปสินค้านั้นเสียหายไม่ตรงยังไงนะคะ ก็จะคุยกับเราเรื่องการเคลมสินค้านะคะ สรุปแล้วจะคืนเงินเท่าไหร่ โดยในที่นี้นะคะ เราจะได้เงินคืนมาเป็น 20 หยวนนะคะ เพราะว่าเรานั้นไม่ได้คืนสินค้ากับทางร้านนะคะ หรือว่าในบางกรณีนึงนะคะ ก็อาจจะได้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าถัดไปนะคะ อยู่ที่การตกลงเจรจากับร้านค้านะคะ ว่าร้านค้าเนี่ยจะคืนมาในรูปแบบไหน หรือว่าเราเนี่ยจะตกลงกับร้านค้าในรูปแบบไหนนะคะ เท่านี้เราก็สามารถที่จะเคลมสินค้าหรือว่าขอเงินคืนกับทางร้านค้าได้แล้วนะคะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ เพราะว่าเรายังมีความรู้ดีๆที่น่าสนใจมาแนะนำอีกมากมายค่ะสำหรับวันนี้ VIPCARGO88 ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ